มาแล้วมาแล้วพี่น้องนะครับ ตำลาวพ่อเฮฮาวันที่ 5 มกราคม 69 นะครับ วิ่งรูดไปที่ 2 2 นะครับ จับคู่ 3 ตัว 925 527 623 827 2 ตัว 21 23 24 25 27 29 วงกลม 21 27 29 นะครับ วันนี้มีเฮนะครับ รวยรวยรวย
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อเฮฮากับมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้วิ่งรูดที่2นะคะ ชุด2ตัว21 23 24 25 27 29ชุด3ตัว925 527 623 827นะคะตัวที่เพิ่นเน้นคือ21 27 29เอาท่านผู้ชมค่ะมาเมืองน้ำกันว่าตัวเลขแนวทางของพ่อเฮฮา สิชนกันกับสำนักใดแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเที่ยวที่แล้วชนกัน มา ชนกันแล้วมานะคะ ชนกันแล้วมานะคะตัวชนนะคะ ชนกับพ่อพรมตัวไหน ชนกับพ่อพรมนะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะมึงไปพร้อมๆกันเนาะ ชนกับพ่อพรม27 29 27 29 28ไม่มีเนาะอันนี้ชนกับของพ่อพรมเนาะค่ะ2ตัว ชนกับแม่มารวยชนกับแม่ป้อชนกับแม่ป้อก่อน ชนกับแม่ป้อแม่ป้องวดที่แล้วเขาบนเขาล่าง ชนกับแม่ป้อคือ21นะคะ ชนกับแม่ป้อคือ2112ชนกับแม่ป้อคือ2112ชนกับช่างคม ชนกับช่างคม ชนกับช่างคมคือ2772มี2772ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของช่างคม ชนกับแม่ป้อ ชนกับแม่ป้อเอาแล้วชนกับแม่มารวยเดี๋ยวมึงแม่มารวย มาดูแม่มารวยนะคะ แม่มารวยให้ตัวใด แม่มารวย แม่มารวยบ่มีสอง แม่มารวยบ่มีสองติดเลย แอดสิตัดเลขให้ท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางที่ชนกันกับของพ่อเฮฮานะคะ เที่ยวที่แล้วชนกันกับของพ่อเฮฮาคือ 26 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางที่ชนกันกับพ่อพรหม กับแม่ป้อ กับพ่อเฮฮา กับของใครอีกอันหนึ่ง ของเซียนรุ่น เซียนรุ่น 29 27 โอ้ กับเซียนรุ่นอีกตัวหนึ่งคือ 25 เซียนรุ่นมี 25 นำพร้อม มีแค่นี้ ช่างคม แม่ป้อ อาจารย์สารคาม พ่อพรหม เอาชนกันอยู่สี่ตัว อันนี้คือตัวชนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้คือตัวเลขชนกันนะคะ ชนแล้วมา เพราะว่าเที่ยวที่แล้วชนกับมานะคะ เอาท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮฮา เคยแม่นมา 12 งวดแล้ว รวมเลขไทยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เป็น EP ที่ 13 เป็น EP ที่ 13 นะคะ เพื่อนให้วิ่งรูดที่ล่างเม็ด เอ้ย ที่ 2 เม็ดเดียว ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่ 2 เม็ดเดียว ตัวเลขที่จับคู่ให้มี 21 23 24 25 27 29 ชุด 3 ตัว 925 527 623 827 นะคะ ชุดที่เพิ่นเน้นให้มี 21 27 29 ตัวที่ชนกันกับสำนักอื่นอยู่ในช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ มี 27 29 21 แล้วก็ 25 โอ้ มันก็สิชนกันเกือบหมดพุ้นละค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันก็สิชนกันเกือบหมดพุ้นละ เหลือตัวบ่ชนมีสอง มีสองสี่ จัดไว้เบิดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จัดไว้เบิด อย่ารอช้าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของพ่อเฮฮา แล้วก็สรุปตัวชนให้ท่านผู้ชมได้ ผู้ใดที่มีงบหน่อยก็จัดไปแค่นี้นะคะ 27 29 21 25 แค่นี้กลับด้วยนะคะ อันนี้สำหรับคนงบน้อย อันนี้งบน้อยนะคะ งบน้อยจัดแค่นี้พอนะคะ 27 72 29 92 21 22 โอเค เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมแชร์ไปด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดี ปี 2569 นะคะ แล้วก็ดีตลอดไปทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ